สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube วันนี้ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียน เรื่องวิทยุนะฮะ พอวิทยุพวกนี้เป็นวิทยุที่ใช้เทปคาสเซ็ตรุ่นเก่า รุ่นนี้เป็นสเตอริโอของโซนี่นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว รวมสามสิบปีแล้วนะฮะเนี่ยพวกนี้ยี่สิบกว่าปีขึ้นหมด แล้วทุกเครื่องยังใช้ได้หมดนะ เราก็รักษาไว้มาเปิดเวียนให้เขาฟังมั่งอะไรมั่ง เพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่มารักษาอนุรักษ์ไว้ คนรุ่นใหม่นี่จะไม่ทราบหรอกครับว่าวิทยุเก่าเนี่ยมันทรงแบบไหนอะไรแบบไหน นะฮะเพราะส่วนใหญ่ก็ จะเป็นอีกระบบหนึ่งละ อันนี้เป็น เป็นเป็นของโซนี่รุ่นที่ว่ามีชื่อเสียงสเตอริโออ่าอันนี้ก็สเตอริโอ สเตอริโอรุ่นนี้จะแยกเสียงเพราะมากอันนี้เป็นซิงเกิลธรรมดาไม่ใช่สเตอริโอ นะฮะฉะนั้นพวกวิทยุที่ยังมีคุณค่าอยู่ก็อนุรักษ์ไว้ มันเปิดเพราะเวลาไฟเข้าชาร์จแล้วคอนเดนเซอร์ก็จะไม่แห้ง มันก็จะมีปัญหาเรื่องระบบสายพานระบบ ระบบเทป ก็ต้องหาอะไรเตรียมไว้เผื่อไว้สักสี่เส้นห้าเส้น เปลี่ยนมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ฮะใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ ก็เลย ผมก็เลยนำเรียนในสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ พวกนี้ก็จะใช้เทปคาสเซ็ต คาสเซ็ต นะคาสเซ็ต ถ้าคาสเซ็ตหมดละ และรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟสเตอริโอเวลาเราเป็น เอฟ เอ็ม สเตอริโอไฟแดงนี่มันก็จะกระพริบขึ้น อ่า กระพริบขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันแต่รุ่นนี้เป็นซิงเกิลธรรมดาเป็น เอฟ เอ็ม ทั่วไปไม่มีไฟไม่มีไฟสเตอริโอเพราะลำโพงเดียว ผมก็เลยนำเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ว่าเราจะมองข้ามไปไม่ได้ครับ เพราะบางคนก็เป็นของเก่าก็ทิ้งเลยขาย เป็นเศษวัสดุเต็มคันรถไปหมดบางครั้งนี่มันมีวิทยุที่หลงมานะฮะ ในกรณีวิทยุเก่าๆที่ ที่เขาต้องการเนี่ยนะราคาเครื่องบางครั้งเครื่องหนึ่งเป็นหลักราคานี้เราประเมิน ประเมินไม่ได้เลยเพราะก็ต้องการหาพวกพวกที่เขาอนุรักษ์ของเก่านะครับผมที่ใช้ได้นะครับ ผมก็เลยนำเรียนในสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนได้ทราบครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ